สวัสดีครับ เพื่อนช่างทั้งหลายนะครับวันนี้ก็ จะมาแนะนำ รีโมท นะครับเครื่องควบคุมด้วยรีโมทนะครับซึ่งตัวนี้ ผมก็สั่งจาก Lazada เพราะผมก็เทียบมาจากหลายเว็บหลายไซต์แล้วนะครับว่าสุดท้ายก็ บางครั้งก็ Lazada เขาถูกกว่านะครับ คือตัวนี้จริงๆปุ๊บมันเป็น รีโมทควบคุมมอเตอร์ เอ ซี นะครับนี่นะครับรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ มอเตอร์ เอ ซี แต่วันนี้ผมจะมาดัดแปลงให้มันเป็น ควบคุมด้วยระบบ ดี ซี นะครับดูคอยคอยดูภายในนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้เป็น ใช้คลื่นความถี่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับอ่า สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์มันก็รีโมทมันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับมีขึ้น อ่ามี stop มีลงนะครับตัวนี้ก็สามารถที่เราจะเอาไปดัดแปลงควบคุมพวก ประตูรั้วประตูทางเข้าบ้านประตูรีโมทนะครับ กันสาด ผ้าม่านหรือ จอ โปรเจคเตอร์นะครับ แต่คราวนี้ปุ๊บเราจะต้องมาดัดแปลงนะครับไอตัวที่มันเป็น ระบบ ดี ซี มันก็มี ขายนะครับแต่ผมได้ทดลองหลายรุ่นแล้วนะครับก็รู้สึกว่าไม่ work นะครับปรากฏว่าตัวนี้ จะทำงาน work กว่าควบคุมง่ายกว่านะครับสั่งหยุดก็หยุดสั่ง ขึ้นก็ขึ้นกดผิด นะครับกดผิดเราก็ยังควบคุมง่ายกว่านะครับ ดีกว่ารุ่นอื่นๆที่เป็นวงจรมันเปลือยมาที่มันเป็นชุด kit นะครับที่เป็น ดี ไอ วาย นะครับนี่ลักษณะภายในมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีนะครับขั้วมันเห็นไหมครับ มันเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบนะครับ มี L มี N มีกาวแล้วครับ แล้วก็มี N แล้วก็มี output นะครับ เนาะครับพอดี ถ่ายจากโต๊ะทำงานแสงไฟจากโต๊ะทำงานผมจะ ใช้พอแค่พอประมาณ นะครับ จะมี output อืมเอ๊ะธรรมดาในนี้มันก็จะมีวงจรแถมมาแต่ไม่รู้ว่า รู้ เจ้านี้ไม่ได้แถมนะครับ ก็ในราคาสองร้อยกว่าบาท นะครับ สองร้อยเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสองบาท ก็สั่งไปก็ประมาณสิบวันสิบวันได้ นะครับ ก็เทียบมาหลาย ค่ายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น AliExpress Alibaba Shopee เอ่อ Banggood Lazada นะครับคราวนี้ผมใช้ตัวนี้ควบคุม เคยเคยใช้ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าจะทำงานง่ายกว่านะครับ แต่ว่าเราต้องมาดัดแปลงวงจร นิดหนึ่งนะครับ เพื่อว่า ให้มันสามารถควบคุมระบบ ดี ซี ได้นะครับ ควบคุมระบบ ดี ซี ได้ เดี๋ยวคอยดูขั้นตอนการดัดแปลงวงจรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะฝาหลังนิดหนึ่ง